บรรยากาศดีค่ะทุกคนมื้อนี้ยายเจิ้มก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วค่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามจะพาทุกคนไปทำความสะอาดสวนค่ะ ก่อนจะทำความสะอาดก็ชมวิวก่อนนะคะ ชมวิวสวยๆก่อนค่ะก็สิมีแต่ดอกดาวเรืองนี่แหละค่ะทุกคนให้ได้ชม เพราะว่าดอกดาวเรืองนี่จะเป็นดอกไปถึงหน้าหนาวพู้นล่ะค่ะ ดอกไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าบ่หนาวก็บ่ตายค่ะ ดอกดาวเรืองเพราะว่าจะมีดอกขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมแต่ดอกลาเวนเดอร์นี่แห้ง เดี๋ยวแห้งแล้วก็จะตัดออกค่ะ นี่นะคะทุกคนจะได้เก็บออกแล้วค่ะ ดอกไม้นี่ล่ะ เพราะว่ามันแห้งแล้วสันเดจงแต่ต้นนี่จงแต่หม่องนี้ไว้บ่นี่หม่องอันที่ว่ายังบ่ทันเหี่ยวนี่ค่ะนี่นะคะสิมาเลือนี่ออกค่ะรื้อถั่วลันเตาออก เอาแต่เม็ดแห้งๆไว้ เอาไปตากไว้ค่ะ เพราะว่าหมดเวลาแล้วรุ่นนี้ถั่วลันเตาค่ะทุกคน มาค่ะ มาเฮ็ดไอ้ทำความสะอาดตัวยายเจิมค่ะผ้าเพิ่นก็ตากไว้ ผ้าห่มปลอกหมอนค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วก็ค่อยมาถ่ายรอบๆให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ มาค่ะ มาเฮ็ดสวนตัวยายเจิม ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะถั่วลันเตาหมองนี้ พุ่นละปีหน้าพุ่นละค่ะค่อยจะได้ปลูกอีก อันนั้นก็ มันฝรั่ง เอาหญ้าออกค่ะแต่ข้างในก็ยังสามร่องนี้ก็ยังมีหัวอยู่ข้างใต้ดินอยู่ค่ะ แต่ร่องแรกนี่เอาไปกินหมดแล้วค่ะ นี่ขุดแล้ว ดอกไม้มุมนั้นเดี๋ยวค่อยไปเอาออกค่ะเพราะว่าหมดแรง ต้องทำไปเรื่อยๆแหละค่ะ ถั่วพุ่ม ไม้อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้ปีหน้าค่ะเดี๋ยวเก็บไปไว้ ใช้ปีหน้าต่อไปค่ะ ถั่วพุ่มต้นนี้ก็คงจะเอาไว้แนวค่ะนี่ เนี่ยเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้จักไอ้กอนั่นก็พอปลูกแล้วค่ะ ทุกคน มาเบิ่งฝั่งนี้ นี่ถั่วลันเตาที่เก็บไว้เอาตากเดี๋ยวเอาตากแดดเราค่อยแกะเม็ดไว้ค่ะเท่านี้ก็พอค่ะ เท่านี้ก็ปลูกได้กินตลอดทั้งปีปีหน้า นี่ก็มันฝรั่งขุดล้างแล้วเรียบร้อย เอาไปต้มกินค่ะ มาทางนี้ก็สวนผักคือเก่าค่ะ สวนผักถั่วลันเตา แรดิชนี่ มันมาทุกคนแรดิชมีฝักเนี่ย เห็นบ่ฝักแรดิช สิแก่บ่ หนอนที่มากินเบิดจั่งใด นี่ ผักสลัดอ่อนๆนี่ นั่นก็ผักชีอ่อนๆค่ะ อันนี้ก็หอม หอมฝั่งนั่นก็แต้มได้กินแล้วก็แต้มมันใหม่อีกก็ขึ้นมาก็จะได้กินค่ะ นู่นก็แรดิชค่ะ แรดิช เก็บแอปเปิลไปกินก่อนค่ะ นี่ลูกแดงๆ เก็บเลยค่ะทุกคน อุ๊บ เอา แอปเปิล อันผุนแมงมาเจาะกินบ่เอา เอากินปะ ผึ้งค่ะ ก็เหลือทั้งต่ำอยู่ค่ะ เหลือทั้งต่ำก็ค่อยไปกิน นี่แอปเปิล ทำสวนเมื่อยแล้วก็มากินแซ่บๆค่ะ ยำขนมจีน อันนั้นก็คือไข่ต้ม อันนั้นก็แผ่น นั่นก็คือซาลามี่ แล้วก็ผักมาเป็นสวนปลูกเองค่ะ มาค่ะ มากินนำยายเจิมแซ่บๆค่ะ มาที่นั่งกินหม่องนี้ย้ายหม่องแล้วค่ะทุกคน พระเอกละตัดไอ้หญ้าเสียงดังโพดค่ะ คุณนะ พระเอกตัดหญ้าอยู่พุ่นนะ ไปค่ะ ไปกินในบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะทุกคน มาโซยเลยค่ะ ยำขนมจีนกับยายเจิมแซ่บๆค่ะ ใส่มือเลยเด้อค่ะ ใช้มือหยุมเลยนะคะ นี่ยำขนมจีน คำใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ซาลามิ ซาลามิกินค่ะ ยำขนมจีนใส่หยัง ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ใส่แต่หอมผักชี แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวค่ะ ถั่วลันเตา พันๆเลย ยำเลยค่ะ หยุมเลยค่ะ ใส่ปากเลยค่ะ ใส่สองมือเลยเนี่ย ดูเลย เป็น ผักพันเลยค่ะ โพดโพเบิ่งดู คำใหญ่ๆเนี่ย ยัดใส่ปากเต็มคำใหญ่ๆเนี่ย เอาเถอะ ลองเบิ่งดูมา คำใหญ่โพดค่ะ ถืกพริกเผ็ดแล้วค่ะ เผ็ดเผ็ด ไข่ต้มยางมะตูม ซาลามี่ก็กินกับแซ่บด้วยค่ะทุกคน กินไปอะไรมีอะไรก็กินไป แต่มันไม่เจิมจะค่ำก่อน กินอ่างตรงนี้ก็พอละ ยายเจิมมีหยังมากินอ่าง พระเอกก็เลยเค้กมากค่ะ เค้กช็อกโกแลตเนี่ย มันจะไปเอามาให้ทุกคนกินนะ เค้กช็อกโกแลต เราไปเอาเค้กกันเด้อกะ อันนี้กินตำนี้ก่อน มาทุกคน แก้เผ็ดค่ะ แก้เผ็ดอะไร เค้กช็อกโกแลตของพระเอก เพิ่นได้ฟรีมากค่ะ เป็นวันเกิดเพิ่นกันร้านขายของเขาก็เลยให้เราฟรีค่ะ เป็นช็อกโกแลต เค้กช็อกโกแลต ติใช้ช็อกโกแลตหลายโพดค่ะ มันก็จะขมอ่ะ แก้เผ็ดได้อยู่ค่ะ นี่ก็แอปเปิล กรอบแซ่บดีค่ะ เอาบ่กินให้เบิ่งดอกกินให้เบิ่งเท่านี้ล่ะ คลิปได้เจิมตั้งอ๋อขี้มูกไหล บ่ต้องตัดต่อไปหรอกค่ะทุกคนทั้งกินทั้งเว้าทั้งยิ้มทั้งหัวไปคลิปได้เจิมเนาะค่ะ แต่ก็มื้อนี้ก็ไคแน่แล้วก็ได้เฮ็ดสวนค่ะ ได้เฮ็ดสวนนิดๆหน่อยๆแต่ก็บ่แล้วดอกค่ะ เดี๋ยวอัน คลิปต่อไปก็สิพาทุกคนไปเฮ็ดต่อคือเก่าล่ะ เดี๋ยวเขาป่าหาเห็ดนำค่ะจักหน่อยมีบ่มีกับเขาเนาะค่ะเนาะ เอายายเจิมกะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจยายเจิม อันไหนเขียนเงินคอมเมนต์มายายเจิมอ่านยายเจิมก็ขอบคุณหลายๆตอนนี้ยายเจิมก็ไข้แนวเด้อค่ะอันที่เป็นลมพิษนั่นนะค่ะ นั่นล่ะทุกคนคนเฮานะมันไม่รู้เป็นลาประเสริฐนะ คนเรานะมัน อิหยังก็ ไม่รู้ว่าจะนาทีหนึ่งนะไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไร รู้แต่ตอนนี้ยังมีลมหายใจอยู่นะ ไผจึงคงคิดว่ามันจะเป็นปุ๊บปั๊บขึ้นมาเนาะล่ะค่ะทุกคน ภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะแม่พื้นเต็มโตไปเบิดนะแม่ค่ะ โอ้ยเป็นตาย้านคือหยังนี่ทุกคน ยายเจิมมาตกใจเบิดพระเอกก็แห้งคักกว่ายายเจิม เราเห็นเนาะแบบว่าเห็นแดงไปเบิดนั่นแม่เราก็ย้านเนาะ เอา บ่อยฟังค่ะ แค่นี้ล่ะบ่เว้าหลายดอกเว้าหลายคนสิเบื่อคลิปยายเจิมมีตั้งแต่อยู่ป่าๆอันบ่มีคนคอยอยากเบิ่งเลย เบิ่งแต่ป่าๆเอาค่อยนั่นด้วยเด้อค่ะบ่มีคนเบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกยายเจิมก็เว้าไปซั่นล่ะยายเจิมก็เอาลงให้ทุกเบิ่งทุกคนคือ ทุกมื้อคือเก่าค่ะทำคลิปให้ลงเหมือนเดิมไม่มีไอ้ยอดวิวเยอะๆก็ไม่เป็นไรเราทำไปเพราะความ เราที่เราชอบเราไม่ต้องคิด เรื่องยอดวิวไม่ต้องคิดเรื่องเงินหรอกค่ะทุกคนยายเจิมนะ สำหรับยายเจิมนะคะยายเจิมทำไปนี่ก็คือว่ามีเพื่อนใน YouTube ได้พูดได้คุยทำไปแล้วยายเจิมก็จะทำไป จนว่าพุ่นละไม่รู้อนาคตหรอกค่ะรู้แต่วันนี้ก็เหมือนที่ยายเจิมเคยพูดให้ฟังตลอดละรู้แต่วันนี้ตัวนี้วันพรุ่งนี้ไม่รู้ทุกวินาทีก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละค่ะ ยายเจิมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ยายเจิมแล้วก็พระเอกเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.